สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะอ่าสูตรหลักร้อยบนเก่าลอตเตอรี่ไทย สอง พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ซึ่งสูตรนี้เนี่ยก็คือลงไปแล้วในงวดก่อน แล้วมี ห้า มาตำแหน่งหลักร้อยนะ แต่บังเอิญว่า เอ่อมีใครไม่รู้มาฉีกกระดาษไป ดังนั้นอันนี้ก็คือน่าจะดิฉันนั่นแหละนะ ดังนั้นก็คือว่าดิฉันก็นำสูตรสมการมาลง ถ้าใครคิดว่าใช่สูตรเก่าหรือไม่ก็ไปย้อนดูสถิติของงวดก่อนได้นะคะ โดยสูตรนี้จะใช้หลักร้อยบน สาม ครั้งบวกหลักหน่วยบนเท่ากับ x บวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่ง ดังนั้นดิฉันจึงเริ่มตั้งแต่สถิติเขาเดินนั่นก็คือออก เก้าเก้าศูนย์ และ หนึ่งสี่ โดยใช้หลักร้อยสามครั้ง สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ก็บวกกับศูนย์ก็ได้ ยี่สิบเจ็ด เราใส่ เจ็ด เจ็ด บวกสอง ก็ได้ เก้า เดินหน้าไป ศูนย์ และ หนึ่ง อ่ะ เราดูที่ตำแหน่งของหลักร้อยบนนะ ออกอะไรคะ ศูนย์เก้าเจ็ด และ เก้าหนึ่ง ศูนย์เก้าเจ็ด และ เก้าหนึ่ง เลขศูนย์มาในตำแหน่งของหลักร้อยบน นะ ถัดมาค่ะ หลัก สิบ บนคูณ สาม สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด เช่นกัน ยี่สิบเจ็ด บวก เจ็ด ได้ สามสิบสี่ ใส่ สี่ สี่ บวก สอง ได้ หก เดินหน้าไป เจ็ด และ แปด ดูที่ตำแหน่งหลักร้อยนะคะ ออก เจ็ด ห้า เจ็ด และ แปด ห้า ในงวดถัดมา อันนี้ก็คือเลข เจ็ด มาตำแหน่งของหลักร้อยบนในงวดต่อมาเช่นกัน ถัดไปหลัก สิบ บนคูณ สาม ห้า สาม สิบห้า สิบห้า บวก เจ็ด ได้ ยี่สิบสอง นะคะ บวกหลักหน่วยบน สิบห้า บวก เจ็ด ได้ ยี่สิบสอง ใส่ สอง สอง บวก สอง ได้ สี่ เดินหน้าไป ห้า และ หก มาดูที่ตำแหน่งของหลักร้อยบน ดิฉันขออนุญาตเลื่อนขึ้นอย่างนี้นะ เพราะว่า อ่ะ ซูมอย่างนี้ก็แล้วกันนะคะ ออก ห้า ห้า สี่ ห้า สี่ สี่ และ แปด เก้า ห้า สี่ สี่ และ แปด เก้า อันนี้ก็คือเลข ห้า มาในตำแหน่งหลักร้อยบน อาจจะเคลื่อนสั่นๆนิดนึงนะขาตั้ง บังเอิญว่าขา ขาเก่าก็หัก อันนี้ขาใหม่ เสร็จแล้วขาใหม่อีกอันนึงสั่งยังไม่มานะคะ อันนั้นนี่จะซื้ออันอัน อันดีหน่อย อันนั้นจะซื้ออันละเกือบ สองพัน แต่เขายังไม่ส่งมา ทีนี้เรามาดู หลัก สิบ บนคูณ สาม นะ สี่ สาม สิบสอง สิบสอง บวก สี่ เป็น สิบหก ใส่ หก หก บวก สอง ได้ แปด เดินหน้าไป เก้า และ ศูนย์ ออกอะไรคะ เก้า เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด เก้า แล้วก็ หก หนึ่ง อันนี้ก็คือเลข เก้า มาในตำแหน่งหลักร้อยบนนะ เดี๋ยววีคหน้านะคะ ประมาณสินค้าของดิฉันก็จะเสร็จเรียบร้อย แต่ดิฉันก็ยังอาจจะยังไม่ได้มาบอกอะไรในที่ตรงนี้หรอกนะ ดิฉันก็จะค่อยๆขยายฐานลูกค้าของดิฉันใน ในที่อื่น โดยการดิฉันก็มีเจตนารมณ์ว่าจะไลฟ์สด สักช่วง เช้านะ หนึ่งชั่วโมง ช่วงเย็น หนึ่งชั่วโมงนะคะ วันละสองชั่วโมงก็พอนะคะ เท่าไหร่เท่ากัน เท่า เท่าไหร่เท่ากัน เท่าไหร่เท่านั้นนะคะ ไม่ได้ซีเรียสนะคะ <laughs> อ่ะถัดมาหลักสิบบนคูณสาม สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกเก้าได้สามสิบนะคะ สามสิบเราก็ใส่ ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง เดินหน้าไปสามและสี่ ออกศูนย์หกสามและศูนย์เก้า อันนี้ต้องย้ำก่อนนะว่าเป็นสูตรเก่า แต่ว่าแผ่นชีตที่คำนวณน่ะมันถูกฉีกออกไป ดังนั้นหากเพื่อนๆคนไหนเนี่ยประสงค์จะดูว่าใช่สูตรเก่าหรือไม่ ย้อนไปดูคลิปวิดีโอหลักร้อยบนของงวดที่แล้วนะคะ ก็จะอยู่ตรงนั้น หลักสิบบนคูณสาม สาม หก สิบแปด สิบแปด บวกกับหลักหน่วยบนเลขสามได้ยี่สิบเอ็ด ใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สาม เดินหน้าไป สี่และห้า ดังนี้ ออก สามเก้าห้า สามเก้าห้า แล้วก็สี่สาม เลขสาม มาในตำแหน่งหลักร้อยบน นะ ถัดมานะคะ หลักสิบบนคูณสาม สาม เก้า สิบแปด สิบแปด บวกกับห้านะ ก็ได้ยี่สิบสาม ก็ใส่สาม สามบวกสองได้ห้า เดินหน้าไปหก เจ็ด แล้วก็ออกหกศูนย์สาม หกศูนย์สาม อ่า ดิฉันโยงวงเลขหกเนาะ อ่า หก มาตำแหน่งของหลักร้อยบนในงวดถัดมา ถัดไปค่ะ หลักสิบบนคูณสาม บวกหลักหน่วยบนนะ เหลือแค่สาม สามบวกสองได้ห้า เดินหน้าไปหกและเจ็ด ออกหกสองหกและเจ็ดแปด หกสองหกและเจ็ดแปด อันนี้จะพูดคุยยาวไม่ได้นะคะ เพราะว่าสมการยังไม่ได้ลงใดๆ เพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตคุยแค่นี้นะ บางคนเขาก็ไม่ชอบให้คุยมากหรอก แต่บางคนก็ชอบ อันนี้ก็มันก็สุดแล้วแต่แต่ใครเนาะ ถัดมา แต่ดิฉันก็ทำตามหัวใจของตัวเองนะคะ อยากคุยก็คุย ไม่อยากคุยก็แล้วไป สอง สาม หก หก บวกหก เป็นสิบสอง ใส่สอง สอง บวกสอง ได้สี่ เดินหน้าไป ห้า และหก ออก สี่ แปด หนึ่ง และเก้า ศูนย์ สี่ แปด หนึ่ง และเก้า ศูนย์ เลขสี่ มาในตำแหน่งของหลักร้อยบน ถัดมาหลักสิบบนคูณสามนะ สาม แปด ยี่สิบสี่ บวกกับหลักหน่วยบนเลขหนึ่งเป็นยี่สิบห้า ใส่ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด เดินหน้าไปแปด เก้า งวดที่แล้วเนี่ยออกห้าเก้าแปดนะ หลักร้อยนี่มาครบเลยนะ มีห้า มีเก้า มีแปดเลยนะคะ แต่เราดูแค่ตำแหน่งของหลักร้อยนั่นก็คือเลขห้านะ ห้า มาตำแหน่งหลักร้อยบน ทีนี้เรามาดูสูตรเก่านะ อันนี้หลักร้อยบังเอิญว่าแผ่นชีตถูกฉีกดึงออกไปนะ ส่วนหลักสิบก็คือสูตรเก่ายังมีแผ่นอยู่ หลักหน่วยนี่ปรับนะคะ เดี๋ยวเราค่อยดูกัน เรามาดูหลักร้อยหลัก ร้อยกันก่อน หลักสิบบนคูณสาม สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด บวกแปดนะคะ ได้สามสิบห้า สามสิบห้า เราใส่ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด เดินหน้าไป แปด และเก้า อ่ะ หลักร้อยอาจจะคล้ายๆกับงวดที่แล้ว แต่ไม่รู้ว่าสมการใดๆจะมานะ สูตรสมการลอตเตอรี่ไทยนะคะ สองพฤษภาคม หกเจ็ด นะคะ ในตำแหน่งของหลักร้อยนะคะ สาม หลักร้อยบนก็คือมันก็จะมีหลัก แสนหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยมีอยู่หกหลักนะลอตเตอรี่นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมแล้วก็พบกันใหม่กับสมการอื่นๆถัดไปสวัสดีค่ะ